สวัสดีค่ะ เช้านี้แม่ดอลล่าพาเพื่อนๆมาชมสวนที่แม่ดอลล่าปลูกไม้ใบไม้ดอก โดยเฉพาะไม้ดอกช่วงปลายฝนต้นหนาวเริ่มทยอยออกดอกหลายๆต้นสีสันสดใส เพิ่มความสดชื่นให้สวนมากๆเลย แล้วก็ เป็นมุมพักสายตาได้ดีนะคะ นี่ค่ะ พอเปิดประตูออกมานะคะ จากห้องพักก็จะเจอ ภาพสวยๆอย่างนี้ทั้ง ไม้ใบไม้ดอกเสียงนกนะคะเพื่อนๆ หลากหลายชนิดกระรอก ก็เยอะนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะโซนแรกก็จะเป็น โซนของ ว่านพญาช้างเผือกนะคะ ที่แม่ดอลล่าตอนกิ่งไว้ ตอนนี้ยังไม่ออกรากเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ สัญญาณว่าจะเกิดรากยังไม่มีนะคะ แต่หน่อของเขาก็โตขึ้นเยอะเลย แน่นเข่งเลย สวยงามค่ะ นี่ค่ะ ทั้งก้านใบ ทั้งตัวใบนะคะ แล้วก็จะมา เป็นมุมของกวัก เงินนะคะ เพื่อนๆ ต้นสูงค่ะ นี่ค่ะ ครึ่งหน้าต่างเข้าไปแล้วนะคะ เป็นภาพสะท้อนนะคะ นั่นค่ะ ภาพสะท้อนของ ดอกทองอุไรค่ะ ตอนนี้ก็ต้องให้น้ำทุกเช้านะคะ เพราะว่าฝนเนี่ย ขาดช่วงไปแล้วนะคะ แล้วก็อากาศเย็นๆก็เริ่มเข้ามาแล้วนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นช่วงนี้ก็จะมีพวกเพลี้ยนี่ค่ะ เริ่มมาลงแล้วนะคะ เริ่มมาเกาะบริเวณใบนี่ค่ะเพื่อนๆก็จะมีบ้างนะคะ แล้วก็ฝุ่นละอองต่างๆนะคะ เกาะไม้ใบทำให้ไม้ใบเนี่ย สีไม่ค่อยแบบ สดใสแวววาวมากเท่ากับฤดูฝนนะคะ มุมนี้เป็นไม้กระถางทั้งนั้นค่ะเพื่อนๆ ปลูกใส่กระถาง ปลูกใส่เข่งนะคะ ต้นนี้คือ เอ่อ กล้วยไม้ดินนะ ซื้อมาจากตลาดอินโดอินโดจีนค่ะเพื่อนๆแม่ค้าที่ตลาดอินโดจีนเนี่ยเอาหัวมาขายนะคะ ไม่แน่ใจว่าข้ามมาจากฝั่ง ฝั่งลาวหรือไม่นะคะ เพราะว่าแม่ค้าก็สำเนียงออกทางประเทศเพื่อนบ้านนะคะ สำเนียงน่ารักน่ารักนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ชบาเมเบิลเนี่ยจะทยอยออกดอกช่วง ปลายฝนต้นหนาวก็คือตุลาคมนะคะ เรื่อยไปจนถึง พฤศจิกายนธันวาคมนะคะ ก็จะได้ดูดอกเขายาวๆเลยค่ะ แต่ดอกชบาเมเบิลเนี่ยเขาจะบานช่วงเช้านะคะ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเขาก็ดอกหุบแล้วค่ะ ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ สิบเอ็ดโมงนี่ดอกเริ่มหุบแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ต้องหมั่นเช็ค ยอดเช็คใบของเขานะคะ เพี้ยแป้งนี่มาลงนะคะ เนี่ยค่ะอย่างนี้เลย กิ่งนี้เพี้ยแป้งลงแล้วนะคะ ขาวโพลนเลยทั้งที่กำลังจะออกดอก ก็ต้องตัดออกนะคะเพื่อนๆ ตัดบริเวณนี้เลย ไม่ต้องเสียดายค่ะ เสียดายว่าจะบี้ให้เอ่อ จะบี้ให้ เพลี้ยเขาตายทั้งหมดเนี่ยไม่น่าจะ รอดนะคะ เพราะว่าเขาดูดน้ำเลี้ยงไปแล้วค่ะ ก็ต้องตัดออกนะคะ ไม่ตัดก็เด็ดนะคะเพื่อน เด็ดอย่างนี้ค่ะ แบบนี้ไม่ได้แล้วค่ะ ต้องใช้กรรไกรค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแบบกระชากมากเดี๋ยวกิ่งเขาช้ำอีกนะคะ แล้วก็มหาหงส์นะคะ ออกดอกแล้วนะคะเพื่อนๆ ดอกเล็กๆนะคะ ทำไมได้พันธุ์เล็กมาก็ไม่รู้ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ดอกเล็กๆ กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ มหาหงส์หรือว่าสเลเตนะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะ สวย ก็พอได้ชมค่ะ ตอนนี้ก็ต้นไม้ เริ่มได้รับแสงแดดแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ ชบาเมเบิลเนี่ยเขาทยอยออกดอกทีละต้นแม่ดอลล่าก็ได้ชมนานๆเลยนะคะ ส่วนบอนสีต่างๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มยุบตัวแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นฤดูที่เขาจะต้องพักหัวค่ะเพื่อนๆ ถ้าอยากชมบอนสี ให้นานกว่านี้ก็ต้องหาน้ำมาหล่อนะคะ หาน้ำมาหล่อบริเวณใต้กระถางนะคะ แต่ใบของเขาก็ไม่สวยเท่าฤดูฝนนะคะ เพราะว่าเลี้ยงแบบไม่มีโรงเรือนก็ตามสภาพนะคะ ต้นไม้ได้รับแสงแดดนะคะ เป็นอย่างนี้เลย มุมนี้ก็จะอัดแน่นไปด้วยบอนดำแล้วก็ออดิบดำ ถุงเงินถุงทองนะคะ แล้วก็ต้นไม้อีกหลากหลายชนิด ได้รับแดดเช้าๆ ต้นไม้สดชื่นนะคะ แม่ดอลล่าเพิ่งรดน้ำต้นไม้เสร็จช่วงแปดโมงค่ะเพื่อนๆ มัวแต่ตามข่าวที่เกาหลีอยู่นะคะ ก็เลยรดน้ำต้นไม้ช้าหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ชบาเมเบิลนะคะ โน้ม โน้มกิ่งลงค่ะเพื่อนๆ เพราะต้นเขาสูงใหญ่ ทีนี้แม่ดอลล่าไม่ได้ค้ำเขานะคะ เพียงแต่หาเชือกฟางนะคะ มารัด เขาให้อ่าแนบชิดกับ ต้นแคนะคะ ส่วนปลายกิ่งของเขาก็เลยโน้มลงมาเวลาเขาออกดอกเนี่ย เป็น เป็นมุมสวย สวยแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะเพื่อนๆ แบบ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ พอเขาบานดอกบานเต็มต้นเนี่ยสวยมากๆเลยนี่ค่ะเพื่อนๆ ดอกดกนะคะ ออกดอกแบบนี้เลยค่ะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าวัดขนาด ความสูงของเขา เกือบสามเมตรได้นะคะ แล้วแม่ดอลล่าเนี่ย เพาะเมล็ดใส่กระถาง แล้วไม่ได้แยกก็ปล่อยให้เขาแบบโตรวมๆกันหลายๆต้นนะคะ ในหนึ่งกระถาง เขาก็เลยมีลำต้นที่สูงชะลูด ทีนี้พอฤดูฝนนะคะ เขาก็โดนพายุเนี่ยพัด ก็ทำให้กิ่งนี่โน้มไปโน้มมาแม่ดอลล่าก็เลยเอาเชือกฟางนี่ค่ะ รัดไว้กับต้นแคแล้วก็ให้ส่วนปลายยอดของเขาเนี่ยโน้มลงอย่างนี้นะคะ พอออกดอกแล้วสวยค่ะเพื่อนๆ เป็น เป็นรูปทรงที่สวยเหมือน เหมือนซุ้มประตูนะคะ ก็มองภาพออกว่าถ้าเลี้ยงเขาแบบนี้นะคะ ดันเขาขึ้นไปแล้วก็ทำ ทำระแนงนะคะ อ่าเป็นซุ้มประตู แล้วให้เขาพาดอยู่ตรงนั้นเวลาเขาออกดอก คงจะสวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่า ออกดอกแต่ละทีเนี่ยดอกดกมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ดอกดกค่ะบานเยอะเลยค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นทั้งชบาเมเบิลนะคะ ถุงเงินถุงทองแล้วก็ พวกว่านต่างๆที่ ต้องการแสงแดดไม่มากนะคะ ต้องรีบชมค่ะ เพราะว่าประมาณ สิบเอ็ดโมงเขาก็หุบแล้วนะคะ เนี่ยเขาจะหุบเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ พอหุบอย่างนี้แล้วเก็บตัวนี้นะคะ เอาไปตากแดดไว้นะคะ แล้วก็เอามาชงชา ชาก็จะออกรสเปรี้ยวๆนะคะ ชื่นใจดีนะคะ ดื่มชาชบาเมเบิล ทำให้เลือดลมเดินดีค่ะเพื่อนๆ ก็เข้ามาก็จะเป็นมุมของออดิบดำ นะคะ ออดิบดำที่ใบใหญ่ก้านใหญ่นะคะ เมนูกองแกงส้มต้องมาแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> ถ้าตัดใจได้นะคะ ตัดใจได้ว่าอ้าตัดหน่อย เอาไปแกงส้มอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าอยากแบบเอออยากดูความสวยงามของก้านของเขาของใบของเขาอยู่อย่างเงี้ย ก็เอาไว้อย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆ หิวเมื่อไหร่ก็ค่อยมาทยอยตัดก้านของเขา หรือขูดหัวของเขาไปทำอาหารนะคะ นี่ค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นบอนดำค่ะ บอนดำนี่ลามไปทั่วเลยนะคะ พยายามที่จะปลูกให้แนบกับกำแพงนะคะ ทำแนวให้เขาไม่ให้เขาแบบ ลามไป แบบคลุมพื้นที่เยอะๆนะคะ ทำแนวให้เขาค่ะเพื่อนๆ จะได้ มุมสดชื่นสดชื่นของบอนนะคะ นี่บอนเลมอนแม่ดอลล่านี่แยกได้ หลายถุงดำแล้ว เขาออกลูกดกเหมือนกันนะคะ ซื้อมาต้นละร้อยห้าสิบก็ให้ลูก ได้ ได้เกือบสิบต้นแล้วก็คุ้มแล้วค่ะเพื่อนๆ เป็นสวน เล็กๆนะคะ ที่แม่ดอลล่าปลูก ตอนที่ก่อนเข้าทำงานหลังเลิกงานเนี้ยค่ะ ก็ได้ ต้นไม้สวยๆไว้ชมนะคะ ไม่ต้องออกไปไหนก็ชมต้นไม้ตัวเองนี่แหละค่ะ แต่ละวันนะคะ <laughs> พาเพื่อนๆมาชมด้วยนะคะ นี่เลย การปลูกต้นไม้เนี่ยให้ให้ปลูกตามความสนใจของตัวเองนะคะเพื่อนๆอย่าปลูกตามกระแส เพราะว่าถ้าปลูกตามกระแสเนี่ยคือการไม่ได้รักได้ชอบอะไรเนี่ยทำแป๊บๆก็เบื่อนะคะแต่ถ้าเราปลูก ต้นไม้ที่เราชอบนะคะเราอยากเลี้ยงเขาอย่างเงี้ยเราจะได้ดูแลเขาแบบนานๆนะคะแล้วก็ ทำให้เรา ได้ต้นไม้สวยๆ ไว้ชมเยอะๆเพราะว่าพอเราเลี้ยงเขาได้นานๆเนี่ยก็ตั้งแม่ได้ก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้นะคะทำให้เรามีต้นไม้ที่เราชอบเนี่ยเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆนะคะพอเห็นต้นไม้ที่เราปลูกเจริญเติบโตได้ดีเนี่ยมีความชื่นใจนะคะ อยากแชร์อยากอวดค่ะเพื่อนๆเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ อีกโซนหนึ่งที่เป็นทองอุไรนะคะ ก็กำลังดอกดกกลิ่นหอมนะคะแล้วก็ล่อผึ้งล่อแมลงมาได้ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ทองอุไรนี่ดูแลง่ายมากๆแม่นาล่าลงปลูกตอนเดือนมีนาหกสี่นะคะ ตอนเอ้ยไม่ใช่ค่ะมีนาหก หกห้าค่ะเพื่อนๆเมื่อต้นต้นปีนะคะอาศัยเวลาแค่ ไม่ถึงไม่ถึงปีนะคะได้ชมดอกได้หลายชุดแล้วแล้วเขาโตเร็วนะคะต้นสูงใหญ่ค่ะ ส่วนมุมโน้นนะคะมุมนี้ค่ะนี่ค่ะบัวตองกำลัง ออกดอกตุมๆนะคะนี่แหละเสน่ห์ของ ฤดู ฝนต่อฤดูหนาวนะคะต้นไม้ก็เริ่มที่จะ ออกดอกเพื่อที่จะขยายพันธุ์ตัวเองนะคะ เตรียมรับกับ หน้าแล้งที่เขาอาจจะตายได้เขาก็ จึงเร่งขยายพันธุ์ในช่วงนี้นะคะออกดอกออกผลนะคะเพื่อนๆ เป็น หลักธรรมชาตินะคะ